วิถีกะเทยแก่จ้า วันนี้จะไปดู ละครเวทีกันนะคะ สองสี่เก้าเก้านะคะ อันธพาล The Musical นะคะ ในเรื่องจริงๆก็เป็น แน่นอนนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ถ้ามันเป็น สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเนี่ยเป็นฉบับภาพยนตร์นะ มันก็ต้องเป็นเรื่องของแดงไบเล่ถูกปะ เออในเมื่อมันเป็นเรื่องของแดงไบเล่วันนี้เราก็จะมาตามติดชีวิตแดงไบเล่กันนะคะ ว่ามันมายังไง นะคะ เขามาเริ่มจากยังไงแล้วไปยังไง นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากบ้านเกิดของเขาเลยนะคะ ว่าแดงไบเล่เกิดที่ไหน นะคะไป ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือบ้านเกิดนะคะของแดงไบเล่เลยนะคะ ตรอกสลักหินนะคะ
เขาสลักหินอะไรอะทำเป็นครกเนี่ย
คืออย่ามาถามฉันว่ามันที่มาที่ไปไง เพราะว่าจนปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอีตอกสลักหินเนี้ย มันมายังไง แต่ถ้าเอาให้เข้าใจของฉันนะ ความเข้าใจของฉันนะ ก็คือน่าจะเป็นตอนสร้างอี หัวลำโพงนี่แหละ
อืม
มันต้องมีการสลักหินนะ เธอเข้าใจปะ
อืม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 
<laughs> เอาหินอ่อนเอาอะไรเงี้ยมาสลัก แล้วก็เลยกลายเป็นชื่อ นะคะ เธอสังเธอสังเกตอะไรเหมือนฉันอย่างหนึ่งไหม
อะไรหรอ
ว่ามันเป็นซอยเล็กๆ
อืม
เหมือนบ้านฉันเลยอะ
อืม
นะคะ มันคืออารมณ์เดียวกันกับย่านตลาดน้อยเลย นะคะ แบบเดียวกัน และที่สำคัญมันเหมือนกัน มันเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย ก็คือที่นี่เต็มไปด้วย <laughs> แหล่งอบายมุขในสมัยอดีตนะ ขออภัยนะคะ ข้างในมันเป็นชุมชนเนาะ ไม่อยากเข้าไปลึกเดี๋ยวถ่ายติดคน พี ดี พี เอ นิดนึง นะคะ ก็ เอาเป็นว่าสมัยอดีตสมัยตอนฉันยังเด็กๆอยู่ นะคะ สมัยเราเด็กๆอะนะคะ บ้านเราเราก็ว่าแบบอีนี่เราแหละสุดมากแล้วนะ นะคะ <coughs> ที่สุด แม่จะบอกเวลาแม่จะบอกเสมอว่าถ้าไปเราบอกว่าเราจะไปตอกสลักหิน เพราะว่าเพื่อนเราหลายคนก็อยู่ที่นี่นะคะ แบบเรียนแบบเรียนไตรมิตรมาด้วยกันนะเขาก็จะบอกว่าบ้านเขาอยู่ในบ้านละบอกว่าจะไปบ้านเพื่อนที่ตอกสลักหินนะแม่จะเริ่มเกิดอาการไม่พอใจทันที แม่ก็จะแบบ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีที่ให้ไปแล้วหรอทำไมต้องไป ทำไมต้องไปตรอกนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตรอกสลักหินนะมันคือครบครบเครื่องเรื่องอบายมุขนะคะ มันมีทั้งบ่อน ซ่องยาเสพติดครบเลย นะคะมันเป็นแหล่งจริงๆนะเธอ สมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่มีแล้วพัฒนาแล้ว ค่ะ ทีนี้เธอก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแดงไบเล่อะ เขาถึงกลายมาเป็นแบบนักเลงนิดนึงเพราะว่าเขาเกิดในย่านชุมชนที่ค่อนข้างจะ เอาเป็นว่าเอาครบทบถ้วนเนอะเราจะเรียกสลัมก็ไม่ผิดนะ นะคะมันคือแบบชุมชนแออัดดีๆนี่เองอ่ะ มัน เราว่าพื้นฐานที่เขาเกิดมาเขาก็เกิดมาแบบต้องเอาชีวิตรอดพอสมควร นะคะเพราะฉะนั้นมันเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงแบบเป็นนักเลงเป็นแบบดูเป็นจิ๊กโก๋ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คงมาจากแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จากนั้นแดงไบเล่ก็เติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็พออายุสักประมาณแปดขวบ แปดเก้าขวบก็ย้าย นะคะไปอยู่ ตรอกไบเล่นั่นเองนะคะ
เออกำลังจะถาม
เพราะ เพราะวันนั้นวันวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามหาว่าตรอกไบเล่มันอยู่ตรงไหน นะคะ อยากรู้ก็ตามดูต่อไปเดี๋ยวพาไปตรอกไบเล่จ้ะไป ออกจากสถานีรถไฟใต้ดินนะคะสามยอดมานะจ๊ะแล้วก็จอกใหม่ด้านหนึ่งเลี้ยวขวามามันจะผ่าน มันคือถนนอูนากันนะคะแต่ถ้าในความจริงเราไม่เคยเรียกถนนอูนากันเลยเราเรียกถนนสายปืนเพราะว่ามีแต่ร้านขายปืน <laughs> ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราเรียกถนนสายปืน นะคะ แล้วก็ขวามือนะคะมันจะเป็น สวนคุกนะคะหรือว่าเราเรียกเรียกเป็นทางการก็คือสวนโรมานีนาถ นะคะ แต่เดิมคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็คือย้ายไปอยู่บางขวางเนาะ
บางขวางนนทบุรีที่เราเคยไปกินอะไรอะค่ะเปิดคาเฟ่อะ
ที่เราไปพิพิธภัณฑ์เรือนจำนั่นแหละอีพิพิธภัณฑ์อันนั้นน่ะก็ย้ายจากตรงนี้นะแต่เดิมพิพิธภัณฑ์มันก็อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือส่วนคุกนะคะเราเรียกส่วนคุกเพราะว่ามันยังมันยังมีสิ่งที่เป็นอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยยังมีอย่างนี้นี่ หอแบบนี้ นี่ แปลกใจละสิมาถ่ายตรงนี้ทำไม นะคะอ่ะ เฉลยเลยก็แล้วกันนะคะ ตรอกไบเล่นะคะก็คือ ซอยศิริชัยนะคะตรงนี้ นะคะอยู่ข้างๆนะคะสวนคุกหรือว่าสวนรมณีนาถ
ส่วนคุก
นะคะในปัจจุบัน ทำไมมันชื่อตรอกไบเล่นะคะโรงงานอยู่ตรงนี้นะคะโรงงานตรงนี้ ที่ทำไบเล่ใครทานเครื่องดื่มไบเล่ยกมือมาลูก อ่ะ ใครทานเครื่องดื่มไบเล่บ้าง <laughs> รุ่นฉันนะทานอยู่แล้วนะคะเรากิน เดี๋ยวนี้เวลาเรานึกถึงน้ำส้มอ่ะเธอก็จะไปแบบมินิเมตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เป็นน้ำส้มอะไรก็แล้วแต่ว่าไปสมัยรุ่นเราอ่ะมันคือไบเล่เป็นน้ำส้ม เอาจริงๆปะจนถึงทุกวันเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าอีไบเล่มันนั้นนะมันเป็นน้ำส้มจริงๆหรือมันเป็นน้ำส้มปลอมๆแต่ในความรู้สึกเราอะเราว่ามันคือน้ำหวานเนาะ มันไม่ใช่แบบน้ำส้มที่มีมีมีเกล็ดส้มอะเธอเข้าใจปะ มันไม่ใช่น้ำส้มแบบนั้นนะมันมันเป็นเหมือนแบบน้ำหวานรสส้มอะ แล้วก็เอามาเจือให้มัน ให้มันเบาลงอะ ไม่รู้นะไม่รู้เขาทำยังไงของเขาเราไม่รู้วิธีการผลิตนะคะเราก็เลยไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันคืออะไรแต่ไบเล่ในสมัยที่เรากินเนี่ยมันไม่ใช่น้ำส้มคั้นสดแน่ๆมั่นใจเพราะว่ามันไม่มีเกล็ดส้มไม่มีอะไรเลยเป็นเหมือนเป็นน้ำสีส้มเหมือนเราเหมือนเราเอาแบบ อะไรวะเฮลบูบอยอ่ะมันเอาเฮลบูบอยมาละลายน้ำงั้นนะเนาะ ทำให้ส้มมันดูจางลงงั้นนะคะ เออแล้วเราก็กินกันเรื่อยๆอ่ะ สมัยฉันเด็กๆขวดละ น่าจะห้าบาทแล้วมั้ง เออประมาณเนี้ย นะคะแล้วก็เขามีโรงงานผลิตอยู่ตรงนี้นะคะ เออ แดงแดงอ่ะก็ย้ายจากตอกสลักหินมาอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็น พอโตเป็นหนุ่มมันก็เขาก็เลยเรียกแดงไบเล่นะคะเพราะอยู่ตอกไบเล่ แต่ก่อนมันคงไม่ได้มีชื่อซอยเป็นซอยสิริชัยสิริพัฒน์อะไรหรอกอาจจะมาจากชื่อคนหรือนามสกุลคนจริงๆก็ได้นะอีชื่อตอกเนี่ย นะคะเพราะว่ามันไล่กันมาตั้งแต่สิริชัยสิริพัฒน์สิริพานิชอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นชื่อคนนามสกุลคนจริงๆก็ได้ เหมือนแบบใครเป็นเจ้าของแบบเหมือนมีที่ในตรงเนี้ยเยอะๆอ่ะก็ตั้งชื่อซอยตามเขาอย่างนั้นน่ะ เหมือนบ้านฉันเหมือนบ้านฉันที่มีซอย ทานตะวันเพราะว่าคุณนายทานตะวันเป็นคนเป็นแบบเป็นคนมีที่แถวนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งชื่อคงจะตั้งชื่อซอยตามนั้นนะคะ แต่ก็เป็นอันรู้กันว่า ตอกไบเล่มันคือตรงนี้ และตรงเนี้ยแต่ก่อนมันก็คือสมัย ยุค เจมส์ดีนยุคเอลวิสอย่างเงี้ยประมาณหกศูนย์เจ็ดศูนย์มันก็คือ ที่ที่เป็นโกหลังวังเธอเข้าใจปะ เออพอมันใกล้กับวังบูรพาถูกไหม เออ
วังบูรพามีการซ้อมละครค่ะ
ฮะ
วังบูรพามีการแบบซ้อมละครอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ก็เป็นที่แบบแหล่งรวมของดนตรีแล้วมันมีวงดนมีวงแบบวงโขนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่ามันมีศาลาเฉลิมกรุงถูกไหม อ่าตอนหลังวังบูรพาก็ถูกยุบไปนะคะ วังบูรพาภิรมย์นะเอาชื่อเต็มๆนะคะมันก็คือวังบูรพาภิรมย์มันก็เลยกลายมาเป็นโรงหนัง โรงหนังมันก็จะมีโรงหนังคิงโรงหนังควีน ตัวโรงหนังยังอยู่นะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่จอดรถไปแล้ว <laughs> นะคะก็ตามนั้นแล้วก็หน้าหน้าของวังปัจจุบันก็คือ เมกาพลาซ่าหรือว่าสะพานเหล็กเดิม นะคะหน้าวัง แอบ ที่รู้ แล้วนะว่าที่มาที่ไปของแดงไบเล่มาได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งที่เป็น สถานที่ที่มันเกิด ศึกใหญ่นะคะ การการถ้าใครจำในสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองได้มันคือฉากใหญ่ที่สุดก็คือฉากที่มีการตะลุมบอลกันนะคะ เราเรียกว่าศึกสิบสามห้างนะคะถ้าใครไม่รู้จักสิบสามห้างไปเดี๋ยวจะพาไปนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน ไป แล้วนะจ๊ะ ย่านสิบสามห้างนะจ๊ะ งงละสิ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ข้างวัดบวรใช่ไหมถนนฝั่งนี้เรียกถนนบวรนะคะบวรบวรนิเวศนะคะแต่ถนนฝั่งนู้นมันคือถนนสิบสามห้างนะคะลูก โน่นฝั่งโน้นนะคะที่เป็นตึกแถวทั้งหมดตรงโน้นนะคะ มันคือสิบสามห้างนะคะ
แล้วห้างนี่เขาโดนทุบเลยโดนทุบแล้วสร้างใหม่นะ
อาจจะเปลี่ยนไปแต่คิดว่าแต่เดิมมันน่าจะเป็นตึกทรงแบบนู้นมากกว่า นะคะสิบสามห้างนะคะมันมาจาก <coughs> คนจีนนะคะสิบสามคนสิบสามครอบครัวร่วมกันสร้างนะคะ เป็นแบบ ห้างติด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 กันอย่างนี้แหละ หรือเราพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นร้านค้านั่นแหละแต่ก่อนนะคะ ชื่อถนนมันยังอยู่นะจ๊ะสิบสามห้างนะจ๊ะ พี่คะหนูงงมากค่ะมันใกล้ตรงไหนหนูเห็นไหมลูกฝั่งนู้นมันคืออะไรหนูเห็นไหมคะ หนูรู้ไหมคะว่าอันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้
ตอกข้าวสารนะคะลูก <laughs> มีโซเวนเส้นอย่างนี้นะคะ มีฝรั่งเดินเข้าเดินออกแทบจะตลอดเวลาขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอันรู้กันนะคะ ว่ามันคือทะลุตอกข้าวสารได้ แหม อืม ถ้าหนูเดินทะลุไปตรงนี้แล้วอันนี้มันคือถนน ถนนที่ตัดด้านหน้ามันคือถนนพระสุเมนใช่ไหม มันจะไปตัด มันจะไปตัดกับถนนพระอาทิตย์เส้นทางนู้นนะคะ นี่ก็คือสถานที่หลักๆสำคัญนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของแดงไบเล่ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขมวดจบตอนเราไปดูละครเวทีนะคะ สองสี่เก้าเก้า อันธพาล The Musical นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่รัชดาลัยกัน นะคะ
แดงไบเล่เกี่ยวอะไรกับปัตตานี
<laughs> มีไปสิมันสร้างมาทีหลัง แต่ก่อนมันไม่ได้เป็น มันเป็นห้างนี่แหละ เป็นร้านค้าแบบนี้แหละ อยู่ที่รัชดาลัยแล้วนะคะ ขึ้นมาเก็บภาพไปก่อนเดี๋ยวคนเยอะ ร้านตัดผมสมัยโบราณมากเลยอะเธอ สมัยฉันตัดห้องแอร์ สามสิบบาทเนี่ย เปิดไฟแล้วได้บรรยากาศอีกแบบเลยเนาะ เว้ย <laughs> มีไทยพาณิชย์บ้านฉันด้วย
ไปไปสาขานั้นก็ที่ไทยแล้วมันแล้วมันเป็นเหมือนในรูปเนาะ
อะไรนะ
ไปสัก
บรรยากาศได้มากอะเธอ มาดูแล้วนะจ๊ะ ถึงอีกไม่กี่วันจ้า หมดแล้วก็ตามนะคะ <laughs> เล่นถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะจ๊ะ บอกไปกันอย่าลืมมาดูกัน เดี๋ยวฉันก็ลืมบอกอีก น้องนายดีมากเธอ พักครึ่งค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ ดูมาครึ่งหนึ่ง เอ่อ ตอน ตอนที่เข้ามาเราบอกตรงๆนะ เรา ตอนที่เรารู้ว่าเป็นนายณภัทรจะมาเล่นเป็นแดงไบเล่เรา ก็ เรารู้สึกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมันคงมาจากแบบ เราไม่เคยเราไม่เคยเห็นแบบตัวจริง ตัวจริงๆของแดงไบเล่เนาะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าภาพจำเรามันคือ ติ๊กเจษฎาภรณ์ใช่ไหม ที่เป็นแดงไบเล่แล้วหล่อมาก แล้วพอมาพอมาเป็น นายณภัทรแล้วก็แล้วด้วยความที่เราไม่เคยได้ยินเขาร้องเพลงมาก่อนอย่างเงี้ย แต่พอฉากเปิดตัว มันจบเลย คือเขาเท่มากแล้วเขาแบบ มันฉากคือแค่ฉากเปิดตัวแบบปุ๊บมาแบบ เออมันเปิดเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละมันต้องดูเท่ๆอย่างเงี้ยแหละเออเราต้องการแบบนี้นะคะส่วน น้องไอซ์พาริสนะคะ อันนี้คือ ฉันมั่นใจอยู่แล้วว่าเขาร้องและเต้นได้ เพราะเราเคยเห็นไอเต้นเราเคยเห็นเราได้ยินเราเคยได้ยินไอร้องเพลงแต่แบบ ไอไอข้ามข้ามขั้นการแสดงไปแล้วแล้ว ฉันบอกเลยว่า มันไปแล้วว่ามันมันอัพ มันอัพขั้นไปแล้วว่า ไอแบบ พัฒนาแบบมันคือขนลุกอะเราแบบ เออมึงแบบ แล้วเขายืนบนเวทีอะด้วยความที่แบบ มันเรานั่งอยู่ใกล้ๆเราเห็นเขาตลอดเวลาแล้วแบบ สีหน้าเขามันมันไม่หลุดเลยอะมันแบบ คือแบบมันเป็นปุระเบิดขวดที่เราอยากได้อะเราอยากได้ปุระเบิดขวดแบบเนี้ย แล้วแบบ เฮ้ยมันใช่มึงใช่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ทุกอย่างคือมันแบบ อืม นะคะแล้วก็ ชอบ production มาเนื่องจาก ก่อนหน้าเนี่ยก่อนในในคลิปที่เราพาไปดูเนาะย่านบ้านเก่าอะไรเงี้ยค่ะแล้ว production ทุกอย่างมัน มันกลับไปเป็นบ้านเก่าแล้วก็ ใช้ประโยชน์ ได้ในทุกมุมแล้วก็เราอยากบอกว่ามันเป็นการแบบเล่นในหลายๆมุมที่เรา enjoy นะคะ เอ่อ ยังไม่มีอะไรขัดตาในครึ่งแรกนะแล้วก็ ตื่นตลอดเวลา นะคะยังยังไม่ได้มีแบบช่วงง่วงนอนเลยแบบ ยังจับตาดูอยู่กับมันแล้วมีความสุขอยู่กับมันด้วย เดี๋ยวรอดูครึ่งหลังนะคะมันจะเป็นศึกใหญ่ นะคะตอนนี้เป็นครึ่งแรกแล้ว นะคะแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ขอชมนะคะ น้องปุยฝ้ายนะคะ ที่เล่นเป็นแม่อะไรเงี้ยนะคะเป็นแม่โฉมเราแบบ เราบอกเลยว่า ปุยฝ้ายก็ อันนี้มากจริงเราบอกเลยว่า เรายอมนะคะปุยฝ้าย ปุยฝ้ายก็ยังคงเสียงร้องที่แบบ ที่เพราะมากๆคนหนึ่งเป็นคนเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังถ่ายทอดได้ดี อ๋อลืม อีกคนหนึ่งนะคะน้องออลลี่นะคะตติยา น้องสา ฉากที่แบบ ในกันในคลับอันนั้น ตึงตามาก เธอถ้ามันทำเป็นมีมนะ ฉันเชื่อว่า กระเทยทั้งประเทศเอาอันนั้นไปเล่นแน่นอนฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจมากกับฉากนั้น แล้วหนู ก็หนูเต็มอ่ะมันเต็มมากฉากนั้นมันเต็มมากจริง ตบมือให้เลยตบมือให้จริง นะคะ ตอนแรกยังคิดว่าแบบ ทีมมันดูแบบ ดู ดูขัดขัดเล็กน้อยเนอะแต่พอมันอยู่บนเวทีแล้วมันโอเคมากนะคะอีกคนนึงก็คือ น้องน้องไดมอนด์ ที่เล่นเป็นเปียกวิสุทธิ์กษัตริย์ เออมันดูแบบ เขาดูเขาดูเล่นเป็นคนแบบ เป็นน้องที่เป็นเป็นนักเรียนกำลังจะแบบหรือจะเอ๊ะกล้าเป็นนักเลงดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สลับอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีทาง part อ่อนแอแล้วก็ก็ค่อยๆกำลังแบบเหมือน เหมือน จะใช้คำว่าพัฒนาไหมเหมือนกำลังจะแบบเป็นกำลังจะไปเป็นนักเลงอ่ะแล้วแบบมันอยู่ระหว่างตรงเนี้ย แล้วเขาก็ ทำได้ดีคือ เขาเหมือนเขาเหมือนเขาก็ทางสับสนว่าเขาจะเป็นนักเรียนดีหรือจะไปเป็นนักเลงดีหรืออะไรอย่างเงี้ยชีวิตอยู่อย่างนี้ตรงกลางแล้วก็ ด้วยความที่ มันดูเด็กมันดูเป็นแบบอ่อนแออยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็ถ่ายทอดตรงนั้นออกมาได้ดีนะคะโดยรวมคือทีมที่เป็นห้าคนน่ะ ที่เป็นแก๊งไบเล่ห้าคนน่ะ คือ เป็นทีมที่ สำหรับเราคือมันสมบูรณ์ นะคะมันมันยังไม่มีอะไรขัดหูขัดตาเลย ตั้งแต่เปิดเรื่องมาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรขัดหูขัดตาเลย นะคะ ดี ชอบชอบ เอจบแล้ว นะคะตาม step ก็ ต้องมารีวิวให้ฟังเช่นเดิมนะคะ ก็ เหมือนที่เราบอกเลย นะคะว่ามันองค์ประกอบมันลงตัวมากนะคะ เดี๋ยวขอชมน้องอีกคนหนึ่งก่อนเมื่อกี้ดูองค์ที่สองแล้ว ฉันฉันขอแบบคนนี้อีกคนได้ปะ น้องบูม น้องบูมสหรัฐที่เล่นเป็นแหลมสิงห์ เดี๋ยวอันนี้พี่ชมจากใจเลย หนูคะ หนูทำให้พี่อึ้งอีกแล้ว นะคะในบทในบทในเรื่องของแหลมสิงห์อ่ะมันจะต้องเป็นเหมือนตัวฮานิดนึงใช่ป่ะเขาร้องเพลงไม่พอแล้ว องค์หลังอ่ะมัน เดี๋ยวว่าฉัน spoil เลยนะมัน มันจากฉากใหญ่อ่ะที่สู้กันแล้วบูบูอ่ะแล้วไม่กี่นาทีอ่ะ ไม่ ไม่กี่นาทีอ่ะนาทีกว่าๆนิดๆน่ะ จากบูต่อยกันอ่ะแล้วมันต้องกลายเป็นแบบ ฉากเศร้าอ่ะ แล้วเธอเขาร้องร้องอยู่อ่ะแล้วฉันนั่งฉันนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแบบน้ำตาเขาร่วงลงมาแบบแม่ฉันแบบเฮ้ยมึงทำอีกแล้ว ทำอย่างนี้กับกูอีกแล้ว แบบเราอึ้งอีกแล้วว่าตัวละครที่แบบมันดูตลกตลกอ่ะกลายเป็นว่าพอฉากเศร้ามันเศร้ารุนแรงมากแล้วแบบ นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราเห็นเราเห็นน้ำตาเขาแล้วเขาสะอื้นจริงๆอ่ะสะอื้นแบบ กูร้องต่อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยมึง แบบเอาอีกแล้วทำอีกทำอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ อันนี้อันนี้ตบมือให้น้องเขาจริงนะครับ น้องบูม นะคะโดยรวมเธอมันดี อยากให้มาดูจริงๆและอีกแปดรอบนะจ๊ะเธอ ใครยังไม่มีบัตรจองได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันมีรอบทุ่มอีกนะคะวันนี้ นะคะแล้วก็เหลืออีกแปดรอบจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ มาดูกันได้นะจ๊ะ เออดีดีคุ้มฉันพูดเลยว่ามันคุ้มแค่ production แบบ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเงี้ยเอารถมาอยู่บนเวทีทั้งคันเนาะ
อืม
เอารถทั้งคันเลยขึ้นมาอยู่บนเวทีคุ้มแล้วเธอ นะคะ
แล้วที่กั้นหัวใจด้วย
หรือ หรือหรือถ้าแบบ หรือถ้าแบบไม่จริงจังไม่อะไรมากรีดมากรีดกล้ามห้าหนุ่มก็โอเคคุ้ม <laughs> ฉากฉาก ฉากต่อสู้ดูดูดูกล้ามนายณภัทรดูกล้ามไอซ์พาริสฉันก็คุ้มแล้ว <laughs> นะคะ โอเค นะวันนี้ ตามติดชีวิตแดงไบเล่กันมาทั้งวันนะคะตั้งแต่แบบ ต้นคลิปเลยนะพาไปดูตั้งแต่แบบที่เกิดของแดงไบเล่นะคะที่ที่เขาอยู่มาจนถึงศึกใหญ่ของเขานะคะในละครก็มีนะศึกสิบสามห้างนะคะ ในละครเวทีก็มีให้ดูอยู่นะคะ อยากดูประมวลเต็มๆก็มาดูในละครเวทีนะคะอันธพาลสองสี่เก้าเก้า The Musical นะคะ วันนี้ไปละค่ะเราสองคนวันนี้อิ่มมาก นะคะเต็มที่มากนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะวันนี้บ๊ายบาย see ya นะจ๊ะ